คลิปนี้มาเกี่ยวกับฝรั่งนะครับ ฝรั่งเนี่ยเราปลูกก่อนพวกทั่วไปเนี่ย ตัวเนี้ยประมาณ 30 35 วันแล้วเนาะ นี่เห็นไหมเราไม่ได้ฉีดยา ฆ่าแมลงเนาะ นะครับ ด้วยมันมีหญ้าที่รกไปหมดเลยเนี่ย แมลงเนี่ยมันก็ กินนี่มั่ง มากินหญ้ามั่งเห็นไหม เนี่ย เห็นไหม มันก็เลยพึ่งพาอาศัยกันก็เลยไม่กินมันก็เลยไม่กินฝรั่งเราทั้งหมด เพราะฉะนั้นถ้าหญ้ามันไม่มีเนี่ยนะผมจะบอกให้นะเพื่อน มันจะไม่มีอะไรกิน มันก็จะมากินแต่ใบฝรั่งเรา พอมันกินใบฝรั่งเราเสร็จคืออะไรป่ะ เราต้องมาฉีดยาฆ่าหญ้าอีก ซึ่งมันไม่ดีเนาะ นะครับ ผมก็เลยบอกว่าเอ้ย เราอย่างนี้ดีกว่า เนี่ย เห็นไหม อ่ะผมใช้ดูทำไมมันงาม ดูเห็นไหมขี้ไก่ผมก็วางไว้รอบๆโคนนี่แหละนะครับเพราะเขาปลูกมา30วันแล้ว ก็จะมาดูนี่ นี่ออกดอกใหม่เห็นไหม เห็นไหมออกดอกใหม่ ก็ นี่ลูกฝรั่ง นะ แล้วก็นี่ฝรั่งลูกใหม่ นี่ เห็นไหมออกลูกใหม่แล้ว ก็ดูเนี่ยแค่35วันนะ35วัน งามอะไรขนาดนั้นนะฮะเนี่ย ต้นติดเดียวซื้อมาเนี่ยต้นอายุ บอกเลยว่าต้นเล็กมาก ซื้อมาต้นแค่ประมาณสักศอกหน่อยๆฝรั่งก็โตเร็ว เด็ดใบรีดใบก็ออกใหม่แล้วก็ได้กินแล้วเนี่ย อันเนี้ยบอกเลย อีกแป๊บเดียวก็ได้กินแล้วเนี่ยครับ อยู่ในถุงเนี่ยอ่ะเปิดถุงเนี่ย นี่ นะครับ ผมไม่ห่อกระดาษนะ เพราะว่าเดี๋ยวฝรั่งมันจะไม่ได้วิตามินจากแดด ผมจะห่อถุง เพราะถ้าห่อเนี่ยมันสวยห่อกระดาษมันสวย แต่ทำไมรู้ฮะ ไม่มีการสังเคราะห์แสงวิตามินดี พอเรากินฝรั่งเข้าไปเนี่ย คุณค่าทางอาหารเนี่ย มันจะเขาเรียกไม่เต็มที่อ่ะเอางี้ว่าเราจะไม่ได้วิตามินดีจากฝรั่งเลยนะครับ ได้จากวิตามินซี นะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่า ถึงมันจะมีนะวิตามินดีอ่ะแต่มันน้อย เพราะว่ามันไม่มีการสังเคราะห์แสง เพราะเนื่องจากไปคุมมันไง ผิวสวยขาวเชียวแต่บอกเลยคุณค่าทางอาหารไม่ดี สู้ผิวแบบ เกรียมๆหน่อยไม่ไหม้หน่อยนะ อันนั้นนะผมบอกเลยคุณค่าทางอาหารสูงมากนะครับ โอเค ปิดคลิปก็คือปลูกเหมือนกันเดี๋ยวบอกวิธีปลูกก่อนก็คือขุดหลุมนะครับ ลึกประมาณ40เซนรองปุ๋ยขี้ไก่นะครับคุมฟาง เอาขี้ไก่ลงหลังจากนั้นนะฮะ15วันปุ๊บ เริ่มโตก็บำรุงขี้ไก่อะไรไปได้เลยครับผมแต่อย่าใส่ขี้ไก่ไปที่โคนนะ ใส่ห่างมาอย่างเงี้ยเห็นไหมครับผมห่างจากโคนมาประมาณศอกนึงเห็นปะ เนี่ยผมจะลงขี้ไก่ไว้พอรากเขาเดินเข้ามากินเองครับผมนะครับ โอเคสวัสดีครับปิดคลิปบ๊ายบาย